มาดูกันว่าบุญกุศลที่คุณได้ทำมาจะส่งผลให้คุณไปในทิศทางไหนนะคะ หลังจากนี้นะ ลองตั้งจิตอธิษฐานถึงบุญกุศลที่คุณทำมานะคะ และเรามาเลือกไพ่สุ่มไพ่ไปด้วยกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ว้าว บุญกุศลที่คุณทำมานะคะ จะส่งผลให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จความโชคดีมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไปในเรื่องทรัพย์สินเงินทองโชคลาภการกินการอยู่อุดมสมบูรณ์มากๆ คิดหวังสิ่งใดทำสิ่งใดในช่วงนี้นะคะ นับจากนี้และตลอดไปจะประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองปัญหาอุปสรรคต่างๆ จะค่อยๆคลี่คลายและหมดไปค่ะ จะมีคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนคุณให้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงนี้นะคะ สามารถขอพรองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จได้เลยนะคะ มาดูต่อไปค่ะ โอ้โหไพ่พระแม่นางกวักโชคลาภ คุณเป็นคนที่ดวงเปิดวาสนาเปิดการเงินเปิดการงานเปิดนะคะ ไม่บังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ ที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้บอกเลยดวงของคุณเปิดค่ะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนา เปิดการเงินดีการงานดีเปิดโชคลาภให้มีมา ชื่ออะไรนามสกุลอะไรวันเดือนปีเกิดอะไรนะคะ หลังสวดมนต์หรือหลังทำบุญนะคะ ให้อธิษฐานบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและอายุขัยบ้านเลขที่ที่คุณอาศัยนะคะ ให้ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเปิดทางให้คุณด้วยนะคะ และไพ่สรุปค่ะ เราจะขอสุ่มไพ่นะ ความสุขค่ะ หลังจากนี้นะคะ นับจากวินาทีนี้ไปชีวิตของคุณจะมีความสุขความสบายใจ เบิกบานสุนทรี สิ่งดีเข้ามาเรื่องดีเข้ามาโชคดีเข้ามา สิ่งดีๆหลั่งไหลมาเทมา คุณจะพบเจอกัลยาณมิตรเนื้อนาบุญที่เป็นคนดี คนไม่ดีอาจจะต้องออกไปจากชีวิตคุณต้องทำใจหน่อยนะคะ อยู่ดีๆมีเพื่อนเลิกคบอยู่ดีแฟน เลิกลากันไปหรืออยู่ดีๆคนที่ทำไม่ดีกับคุณเดินออกไปจากชีวิตคุณนั่นแหละค่ะเป็นเพราะผลบุญผลบารมีที่คุณทำมาเกื้อหนุนเกื้อกูลทำให้คุณจะได้เจอแต่คนที่ทำให้คุณมีความสุขสบายใจหรือบางครั้งคุณอาจจะต้องอยู่คนเดียวแต่มันกลับมีความสุขกับมีความสงบสุขสงบจิตสงบใจและทำให้ชีวิตของคุณอยู่ได้สบายๆเลยทีเดียวแต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะดวงของคุณนะคะต้อง พยายามคิดในสิ่งที่ดีนึกถึงในสิ่งที่ดีเกาะกระแสจิตเกาะกระแสความคิดในด้านดีด้วยนะคะก็จะยิ่งทำให้บุญของคุณวาสนาของคุณนะคะเกื้อหนุนคุณนะคะให้คุณมีความโชคดีมีความสุขคิดหวังสิ่งใดก็สมหวังสมความปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะขอให้คุณนะคะเปิดรับความสุขจากบุญกุศลที่คุณเคยทำมาค่ะขอให้ทุกท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะดวงเปิดวาสนาเปิดการเงินเปิดการงานเปิดโชคดีเปิดความรักเปิดเปิดทุกทิศทุกทางเปิดทุกประตู โชคลาภโชคดีกันทั่วหน้าเลยค่ะด้วยรักและจริงใจบีพรหมเมตตาพยากรณ์ ฝากกดแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วเจอกันนะคะ